มาร้านขายเนื้อนะคะนี่ <laughs> กัดเตรียม เอาใส่ ฟู ปิดฝา
I never make promises.
อ๋อฝนตกแล้ว หมดมาร้านไทยนะคะ หมดไปสามสิบสามยูโรนะจ๊ะ ฝนตกแล้ว ไปหลายที่เลย โตตา เอวอะไรไปกะ
Mm, se voi. Nyt just
ริตะ ตอนนี้นะคะ ก็มาถึงบ้านแล้วนะคะ ดูสภาพผมอยู่นะคะ ก็ เดี๋ยวมาดูกันนะว่าเราได้อะไรมาบ้างนะคะ ก็ไปหลายที่เลยนะ ไปพริสมาไปลิดเดิลนะคะ ไปลิดเนาะลิดลีนะคะ แล้วก็ อ่าลีหาเกาป่าก็คือร้านพวกขายเนื้อสดนะคะ แล้วก็ไป ร้านไทยนะคะ แล้วก็ไปซื้อ อ่าบัตรรถบัสนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะว่าเราได้อะไรมาบ้างนะจ๊ะ ตื่นแต่เช้าเนาะเลิกเรียนมัดผมไปเลยนะคะ สภาพผม โยกยะยุกยะเลยนะคะ วันนี้ฉีดวัคซีนเนาะมิวนะคะ ฉีดฝั่งนี้นะคะ แล้วก็ฝั่งนี้คือฉีด สองเข็มนะคะ วันนี้เนาะฉีดวัคซีนนะ เพื่อนบางคนนะฉีดประมาณ สามเข็มนะคะเพื่อนๆคือแบบโอ้โหพรุ่งนี้น่าจะเจ็บแน่นอนเลยอะ นี่นะคะ ของที่ได้มาเนาะ ตอนนี้นะคะก็ถึงบ้านแล้วนะจ๊ะ ก็อันนี้ไป ลิตมานะคะนี่ แล้วก็อันนี้ไปร้านไทยนะคะ ก็ไปร้านขายเนื้อด้วยเห็นไหมนี่นะคะ ข้างในนะคะ แล้วก็จะไปพริสมานะคะวันนี้ไปหลายที่เลยนะ ได้ของมาหลากหลายนะคะ อันนี้พริสมาเนาะก็ได้พวกผักชี อ่า ผักชีลาว พวก ผักอะไรต่างๆนานาเนาะนี่นะคะ น้ำส้ม ฝั่งนี้ก็จะเป็น ลีหาเกาปะก็คือเหมือนซื้อพวกเนื้อพวกอะไรเงี้ยมานะคะ อันนี้ไปร้านไทยเนาะก็ได้ ปูนะคะ ปูม้าเนาะได้มานะคะ แล้วก็จะเป็นพวกอ่า เนื้อนะคะ พวกเขาเรียกเขาเรียกว่าอะไรวะกระดูกอ่อนนะคะ แล้วก็ซี่โครงเนาะ ก็จะมีพวกนมลูกชิ้นนะคะ นี่ก็จะเป็นพวกปีกไก่แล้วก็ น่องไก่นะคะ หมดไปก็น่าจะประมาณร้อยกว่ายูโรเนาะ เพราะว่าอันนี้คือเอามาตุนประมาณหนึ่งอาทิตย์นะคะ คือพวกเราเหมือนเรากินประมาณอาทิตย์ละหนึ่งร้อยยูโรเลยนะ เฉลี่ยเฉลี่ยไปเนาะ หนึ่งร้อยอะไรเงี้ย ส่วนฝั่งนี้ก็จะได้อันนี้ได้อันนี้มานะคะ นี่เป็น มันลดราคาเนาะ เดี๋ยวคิดชื่อก่อนภาษาไทยนะ เขาเรียกว่าอะไรวะอ่า เรียกว่าอะไรนะ ลืมอ่ะ เนี่ย ผักข่านะคะ ภาษาอีสานอะ เออ ชะอม ชะอมนะคะ ตอนนี้กลิ่นแรงมากเลย หนูซื้อมา นี่ สองแพ็คก็คือหนึ่งยูโรก็คือสามสิบกว่าบาทนะ สามสิบเจ็ดบาทตอนนี้เนาะเงินไทย นี่ อันนี้ก็คือขนมจีนนะคะ ซอสเกาหลี นี่ซื้อมาเอาไปกินคู่กับเวลาย่างไก่ว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะมิวก็จะใช้อันนี้ อันนี้อร่อยกว่าสีดำนะคะ เนี่ยสีแดงเนาะ อันนี้จะอร่อยกว่า แล้วก็ซื้อมาม่าเกาหลีมานะคะ สองซองเนาะ นี่ อันนี้เป็น อ่า หน่อไม้ แล้วก็มีซอส อันนี้ซอสเนี่ยอร่อยมากเลยนะ เครื่องปรุงเนื้ออบนะคะ นี่เราซื้อมาตอนรอบที่แล้วนะคะ มิกะชอบมาก ก็ไว้ไปหมักกับเนื้อไก่เนื้อหมูอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็เอาไปย่างนะคะ อร่อย เนี่ย รสชาติมันก็จะออกแบบ หวานๆนิดนึงนะคะหนูซื้อมาประมาณสาม สามห่อนะไอ้เขาเรียกนะ สามแพ็คแบบนี้นะคะ เนาะซื้อมา นี่ ก็คือแพ็คละประมาณเก้าสิบห้าเซนต์นะคะ ก็ตีเป็นเงินไทยก็จะ ประมาณสามสิบบาทแล้วมั้งยี่สิบกว่าบาทอะไรเงี้ย นี่ซื้อมา นี่ก็จะเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวนะคะ เนาะ ก็ประมาณนี้แหละ ไปหลายที่นะคะ อันนี้จะเป็นลิตรก็ได้พวกน้ำเฟนตรงเฟนต้า พวกขนมปัง น้ำผลไม้อะไรเงี้ยนะ ได้มา นี่ ซื้อเอาไว้ไปโรงเรียนด้วยอ่ะไว้กินที่โรงเรียนพวกโดนงโดนัทของมิกะนะคะ นี่ ปุนละนะคะ กินคู่กับกาแฟ ขนมปัง ข้าว อันนี้คือเมนูโปรดของมิกะเลยนะคะ เป็น Chicken Red Curry นะคะ นี่ อร่อยนะคะ อันนี้ราคาที่ประมาณสองยูโรเก้าเก้าเซนต์นะคะ ก็ตีไปสามยูโรเลยก็น่าจะ ร้อยกว่าบาทนิดๆนะคะ ส่วนหมิวนะคะหมิวชอบกินพะแนง เนี่ยมันมีหลากหลายเลยนะ อันเนี้ยนะคะพะแนงนะคะพะแนงไก่นะคะเนี่ยราคาเท่ากัน บางบางเวลานะคะ ก็จะมีโปรโมชั่นนะประมาณสามแพ็คแบบนี้นะคะ ก็ อ่าสิบยูโรอะไรเงี้ยนะ ก็จะชอบซื้อมาสาม สามแพ็คเลยนะคะสามกล่อง อันนี้เป็น กิ้งกูนะคะ นี่ ก็มีพวกขนมนมเนย ขนมรังผึ้ง น้ำผลไม้ แต่ก็ปัวเลย
Nej, det vill jag på
อันนี้นะคะก็จะเอาไปแยกใส่ช่องแช่แข็งนะคะเพื่อนๆอันนี้ก็คือกระดูกซี่โครงเนาะก็จะแยกเหมือนกันแต่มาไอกากรีเลยหัวมันนะ
Joo, ei tämä
นี่ก็ว่าอะไรตากายกี่
I never make promises, 'cause I don't keep them. I never make promises, 'cause I don't keep them. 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 'Cause I don't keep them.
มิวนะคะก็จะกินอันนี้เลยนะคะพะแนงเนาะเพราะว่ามิวหิวข้าวมากเลยนะคะมิวกับมิกะเนาะก็ไป กินข้าวที่อีเกียมาแล้วนะคะสเต็กนะคะ แต่ก็ตอนนี้ก็หิวอีกนะคะ ก็จะกินอันนี้เลย นี่เด้อ
Nej.
มาหาร้านเสือ ส่วนอันนี้นะคะมิวจะเอาไปไว้ข้างนอกบ้านนะคะเนี่ยชะอมนะคะ เพราะว่ามันเหม็นมากเลยไว้ข้างใน <laughs> เอาไปไว้นอกบ้าน เดี๋ยวตอนทำกับข้าวค่อยไปเอานะคะ นี่ เหม็น อร่อยมากเลยนะ รสชาติก็เหมือนอาหารไทยเลยนะหรือว่า มันก็อาหารไทยนั่นแหละ <laughs> พี่กะบอกว่าเธอที่เอาชะอมไปไว้ข้างนอกเลยนะเหม็นมาก แกะให้ดู อุ้ย นี่เขาก็จะมีประมาณเนี้ยหรือว่าเราจะกินในนี้เลยก็ได้นะคะ แต่หมิวส่วนมากก็จะเอา ข้าวหอมมะลินะคะเนี่ย ก็จะใส่ ลงไปแฟ้ว นี่ ว่าไม่ต้องใส่จานก็ได้ แต่ข้าวเขาหอมมากเลยนะ อุ้ย นี่นะจ๊ะ ก็จะประมาณนี้เดี๋ยวเอาเข้าไมโครเวฟสักประมาณสามนาทีนะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ นี่นะจ๊ะเพื่อนๆค่ะ จะบอกว่าหอมมากเลยนะคะ นี่ หอมมาก มิวแอบไปขโมยไก่มิกะมาหนึ่งชิ้น <laughs> ปีกไก่เห็นไหม แอบไปขโมยมาเนาะ นี่นะคะ เดี๋ยวมิวไปกินข้าวก่อนเนาะ